So ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็จะไปเมืองต่อไปกันนะคะ นั่นก็คือเมือง Wie heißt das nochmal?
Binz.
No, next Station.
Stralsund.
Stralsund นะคะ ก็คือเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเมือง Stralsund จะเป็นยังไงนะคะทุกคน เรียกก็ยากนะคะ แต่จะสวยคุ้มค่าไหมนะ ไปดูกัน
เมืองที่เรากำลังไปเนี่ยนะคะทุกคนชื่อว่าเมือง Stralsund นะคะทุกคนเป็นเมืองที่ใกล้กับเมืองปรินซ์นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังออกจากเมืองปรินซ์นะคะที่อยู่บนเกาะรื้อกันนะคะทุกคนก็จะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน
อุ้ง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 
Nicht den Fahrer stören.
นี่คือสะพานนะคะจากเมืองปรินซ์นะคะข้ามไปยังเมือง Stralsund นะคะทุกคนสะพานนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อปีคศ 2007 ค่ะมีความยาว 3 กิโลเมตรค่ะทุกคนก็จะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะคะทุกคนก็จะไม่ไกลกันมากค่ะแล้วก็สะดวกสบายมากค่ะเมื่อก่อนนี้ก็มีสะพานอยู่นะคะแต่ว่าเป็นสะพานเก่านะคะแล้วเขาก็รื้อทิ้งนะคะแล้วเขาก็สร้างสะพานใหม่ค่ะปรับปรุงเพื่อให้ใช้การใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะทุกคนตอนนี้คือสะพานใหม่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาถึงเมือง Stralsund แล้วนะคะทุกคน เมือง Stralsund เนี่ยนะคะเป็นเมืองเก่านะคะทุกคนแล้วก็ได้รับรางวัลมรดกโลกด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นเมืองที่เก่ามากนะคะ มีความเก่าเท่ากับเมืองของเมืองรุสตอก เมืองลืเบกนะคะ แล้วก็เมืองวิสมานะคะ ที่แมวเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ทุกคน เพราะว่านี่ก็คือเมืองมรดกโลกเช่นเดียวกันค่ะ เมือง Stralsund ค่ะทุกคน
So ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงเมือง Stralsund นะคะ Stralsund นะคะ เรียกยากมากเลยนะคะ ชื่อนะคะ แต่ก็แมวก็พยายามจำนะคะ เพราะว่าคุณอันเรียสอนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราดูบ้างนะ
เมือง Stralsund เนี่ยนะคะทุกคนได้รับตำแหน่งให้เป็นเมืองเก่ามรดกโลกนะคะทุกคน เพราะว่าเมือง Stralsund เนี่ยนะคะก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1234 นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเมือง Stralsund ก็มีอายุราวๆ 788 ปีนะคะทุกคน เลยได้รับตำแหน่งเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดนะคะทุกคน แล้วก็ได้ก่อตั้งขึ้นพร้อมกับเมืองวิสมา เมืองโรสต็อก แล้วก็เมืองลือแบกนะคะ ใน EP ก่อนๆหน้านี้นะคะ ที่แมวทำไว้แล้วนะคะทุกคน โบสถ์ที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะ เป็นโบสถ์ของเมือง Stralsund นะคะทุกคน โบสถ์นี้มีชื่อว่าโบสถ์มาเรียนเคียเขนนะคะทุกคน โบสถ์มาเรียนเคียเขนนี่นะคะทุกคนสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1298 นะคะทุกคน อายุตอนนี้นะคะก็จะร่วม 724 ปีนะคะทุกคน เพราะว่าโบสถ์นี้สร้างพร้อมขึ้นมากับเมือง Stralsund นะคะทุกคน โบสถ์มาเรียนเคียเขนนะคะทุกคน มียอดโบสถ์สูง 104 เมตรนะคะทุกคน และโบสถ์นี้นะคะเราสามารถขึ้นไปบนยอดโบสถ์ได้นะคะทุกคนเพื่อที่จะมองวิวได้ชัดเจนมากเลยค่ะทุกคนก็จะเห็นวิวได้ทั่วถึงเลยค่ะ โบสถ์มาเรียนเคียเคแห่งนี้นะคะทุกคนก็ในสมัยก่อนนะคะก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานั้นนะคะทุกคนและตอนนี้ก็ยังเช่นเดียวกันค่ะและในสมัยก่อนนะคะก็เกิดเรื่องมากมายนะคะกับโบสถ์หลังนี้นะคะทุกคนอย่างเช่น มีการพยายามที่จะบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอดนะคะทุกคนแต่ว่าหลังจากปี 2000 นะคะก็เริ่มบูรณะอย่างจริงจังค่ะทุกคนเพราะว่าก็เจอสงครามมาหลายสมัยเช่นเดียวกันค่ะ สถาปัตยกรรมในเมือง Stralsund เนี่ยนะคะทุกคนก็จะมีทั้งตึกใหม่และตึกเก่านะคะทุกคนตึกเก่านี่ก็คืออย่างน้อยๆก็จะมีอายุเป็นร้อยๆปีเลยนะคะทุกคนเขาก็พยายามที่จะบูรณะแล้วก็ซ่อมแซมไปให้ได้นะคะทุกคนเพื่อที่จะมีไว้ให้พวกคนรุ่นหลังได้เห็นกันต่อนะคะแล้วก็สมชื่อกับคำว่าเป็นเมืองมรดกโลกค่ะทุกคน เมือง Stralsund เนี่ยนะคะทุกคนเขาได้รับตำแหน่งเป็นเมืองเก่ามรดกโลกนะคะตั้งแต่ปีคศ 2002 ค่ะทุกคน
เราคือปุ๊บปั๊บทัวร์ ปุ๊บปั๊บทัวร์
ในเมือง Stralsund เนี่ยนะคะทุกคนก็จะมีประชากรทั้งหมด 60,000 คนนะคะโดยประมาณค่ะทุกคน เมือง Stralsund เมืองวิสมาเมืองโรสต็อกนะคะทุกคนแล้วก็เมืองลือแบกนะคะในสมัยก่อนนะคะเมืองเหล่านี้นะคะเป็นหัวเมืองนะคะเป็นเมืองที่รุ่งเรืองในเรื่องของการค้าขายนะคะเป็นอย่างมากเลยนะคะในสมัยก่อนนะคะทุกคนเจริญรุ่งเรืองมากเลยค่ะในเยอรมนีเมื่อก่อนนี้นะคะทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอเมือง Stralsund นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าที่ว่าการอำเภอเมือง Stralsund จะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน ที่ว่าการอำเภอเมือง Stralsund เนี่ยนะคะทุกคน ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ 1300 นะคะทุกคนแล้วก็ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามเวลามาเรื่อยๆนะคะทุกคน สร้างอำเภอเมืองหลังจากที่สร้างเมือง Stralsund แล้ว 66 ปีนะคะทุกคนแต่ว่าที่เมือง Stralsund เนี่ยนะคะแล้วก็โบสถ์หรือว่าที่ว่าการอำเภอเนี่ยนะคะก็จะพบกับปัญหาผลกระทบจากเรื่องของสงครามมาเรื่อยๆนะคะทุกคนแต่ก็เขาก็พยายามปรับปรุงแล้วก็บูรณะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะทุกคน และด้านหน้าทางเข้าของที่ว่าการอำเภอเมืองเนี่ยนะคะทุกคนก็จะเป็นตลาดนะคะทุกคนตั้งแต่ในสมัยก่อนนะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะตลาดนี้นะคะก็จะมีไว้สำหรับขายของหรือว่าตามเทศกาลต่างๆนะคะทุกคนเทศกาลคริสต์มาสหรืออะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะมาขายของกันที่นี่ค่ะทุกคน ตึกสถาปัตยกรรมเก่าๆเหล่านี้นะคะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ตึกเหล่านี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1357 นะคะทุกคนและส่วนมากนะคะเขาก็จะทำไปแล้วก็ต่อเติมใหม่ขึ้นมานะคะทุกคนโดยรวมทุกตึกนะคะสร้างและบูรณะ ตั้งแต่คศ 1300 จนถึงปี 2000 เลยค่ะทุกคน และตลาดเก่าแห่งนี้นะคะทุกคนก็จะอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเมือง Stralsund นะคะทุกคนและติดกับที่ว่าการอำเภอเมือง Stralsund ก็จะเป็นโบสถ์ซังนิโคไลเคียเขนะคะทุกคนที่อยู่ในใจกลางตัวเมืองแห่งนี้นะคะทุกคน และบ้านหรือตึกส่วนใหญ่นะคะ ที่เก่าๆและสวยแบบนี้นะคะสถาปัตยกรรมแบบนี้นะคะ ทุกคนส่วนมากนะคะที่ตัวบ้านก็จะมีปีคศที่เขาสร้างบ้านติดไว้ด้วยนะคะ ทุกคน
ปุ๊บปั๊บทัวร์แมวโอนอันเรียสปุ๊บปั๊บทัวร์
Wir sind hier jetzt ein bisschen länger.
สักปุ๊บปั๊บทัวร์
Nicht wie vorhin.
สัก ปุ๊บปั๊บทัวร์ ตอนนี้นะคะเรากำลังลงไปที่ท่าเรือของเมือง Stralsund นะคะ ทุกคน แต่ว่าเมืองนี้สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหแบบคือตึกสวยมากเลยนะคะ ทุกคนท่าเรือจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนนั่นค่ะ ผู้นำทัวร์นะคะ เดินนำหน้าไปแล้วค่ะนำโลด
ท่าเรือในเมือง Stralsund เนี่ยนะคะทุกคนก็จะไม่ใหญ่มากนะคะทุกคนแต่ว่าเขาจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะทุกคนฝั่งที่เราอยู่นี่คือฝั่งของนักท่องเที่ยวนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่สำหรับค้าขายทำสินค้าทำเรือนะคะแล้วก็ซ่อมแซมเรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งเราไม่ได้ไปนะคะทุกคน และนี่ก็คือเรือที่พานักท่องเที่ยวชมเมืองรอบท่าเรือนะคะทุกคน ในฝั่งนี้นะคะเขาก็จะมีร้านอาหารนะคะแล้วก็มีขายของสดนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าของสดจากทะเลนะคะทุกคนแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะทุกคน เรือที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นเรือพิพิธภัณฑ์นะคะ เรือนี้นะคะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ 1933 นะคะทุกคน ในสมัยก่อนนะคะ เป็นเรือสำหรับนักเรียนทหารเรือนะคะ ทุกคน อยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีคศ 2003 นะคะทุกคน และก่อนหน้านี้นะคะ เรือลำนี้จอดที่ประเทศยูเครนค่ะทุกคน ฝั่งที่ทุกคนเห็นทางด้านนู้นนะคะ ก็คือฝั่งของเกาะรือเกินนะคะ ที่เราไปกันมาแล้วนะคะทุกคน
เออมีแจ็คกันโรส Ja, genau. So sieht man.
และนี่นะคะก็เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ เปิดขึ้นเมื่อปีคศ 2008 นะคะทุกคน และในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้นะคะ ก็มีโครงกระดูกปลาวาฬอยู่ด้วยค่ะทุกคน โบสถ์ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือโบสถ์ซังนิโคไลเคียเขนะคะทุกคน เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมือง Stralsund นะคะทุกคน โบสถ์ซังนิโคไลเคียเคเนี่ยนะคะ ทุกคนก่อตั้งปีคศ 1276 นะคะ ทุกคน ตอนนี้มีอายุ 746 ปีค่ะ โบสถ์ซังนิโคไลเคียเคเนี่ยนะคะ ทุกคนก็ประสบปัญหาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะทำให้ตัวยอดโบสถ์ไหม้นะคะ ทุกคนเขาก็เลยเหลืออยู่แค่ยอดโบสถ์เหลืออยู่แค่ข้างเดียวนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ทำการบูรณะหรือปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะ ทุกคน
So ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไงก็ขับรถกลับบ้านกันต่อนะคะ อีก 3 ชั่วโมงค่ะ เราถึงจะถึงบ้านค่ะทุกคน <sighs> โอเค ไปกัน น้ำมันร้อนใช่ไหม ไปกันนะเฮาเซ กลับบ้าน กลับมากลับบ้าน
โชคดีนะคะ ก็คือตอนนี้เข้าหน้าร้อนเต็มตัวนะคะ ตอนนี้ 2 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มืดเลยค่ะ เราก็ขับรถกลับบ้านกันได้แบบสบายๆเลยค่ะ แมวหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ คลิปเมือง Stralsund นะคะ ที่แมวพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ทุกคน แมวก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เหมือนกันกับแมวและคุณอันเดรียนะคะ ทุกคน ถ้ายังไงนะคะ แมวฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวและคุณอันเดียด้วยนะคะ ทุกคน ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วแมวขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกกดติดตามนะคะ แมวขอบคุณทุกกำลังใจมากเลยค่ะ แมวขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วก็ทั้งผู้ติดตามเก่า แล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรด้วยกันอีกนะคะ แมวขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่อยู่กับแมวมาจนถึงบัดนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกัน นี่คือสภาพของรถเรานะคะ การที่มีแมลงนะคะ ติดบนกระจกของเรานะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราขับรถกันนานกว่า 3 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน แต่เราก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามมาจนถึงบัดนี้ค่ะ รัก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 ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ